ครับท่านผู้ชมนี่ผมก็จะมาถ่ายคลิปการเอาชีวิตรอดในมายคราฟนะครับ เล่นกันเลยครับ ผมจะไม่ตั้งชื่อครับเพราะว่าผมขี้เกียจ <laughs> แล้วผมก็เป็น คนถ่ายคลิปครั้งแรกนะครับ แล้วแต่ผมเล่นมายคราฟมานานแล้วครับ ไม่เคยถ่ายคลิปมาก่อนเลย ทีนี้ผมก็จะไปตัดไม้นะครับนะ ผมจะตัดไม้โอ๊กก่อนเลยครับ นี่ครับ ผมจะตัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ต้นไม้มันหมดกันไปเลย แล้วผมจะควักขวาน แล้วก็สำหรับใครที่ไม่รู้กันวิธีคราฟของครับผมจะทำให้ดูตั้งแต่คลิปนี้นะครับ แล้วผมก็จะคราฟขวานนะครับผม ผมได้ขวานมาแล้ว แล้วต่อไปก็ที่ขุดนะครับ ผมต้องตัดไม้ ก่อนแล้วก็มาสร้างบ้าน นะครับ ตัดไม้เร็วมากเลย ผมก็จะตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไม้นี้มาด้วยครับแต่มันจะไม่เหมือนนะครับ ไม่เหมือนไม้โอ๊กมันจะแยกกันนะครับ ต่อไปเราก็จะ ขุดหินกันนะครับเพื่อเอามาทำแบบ ที่ขุด หิน หรือขวานหินกันนะครับ มาเลยครับ ถ้าผมสร้างบ้านเสร็จแล้วเนี่ยผมจะแบบว่าจบคลิปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ท้ายล่างคลิปเลย ผมก็ขุดหินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ออกเดินทางได้แล้วครับ เราจะคราฟของก่อนนะครับ นี่ ครับที่ขุดนะครับ กับ ขวาน นะครับ ไปกันเลย ไปกันเลยนะครับ
เดี๋ยวจองก็จะไปฆ่าสัตว์อยู่ไปฆ่าสัตว์เพื่อเอาอาหาร ไปฆ่าสัตว์เลยไปฆ่าสัตว์
ผมจะฆ่าสัตว์นะครับ เพื่อเอาอาหารนะครับ ผมจะใช้ขวานเล่มนี้นะครับฆ่าสัตว์ <laughs> ผมเลือดเย็นนะครับ โอ้แถวบริเวณนี้เหมาะกับการสร้างบ้านนะครับผมนะ ใครที่เล่น Minecraft นะครับ ก็ ดูผมไว้นะครับ วิธีการค้าของหรือสร้างบ้านนะครับ ผมกากมากเลยครับ เวลาหาร มันวิ่งเร็วเกินนะครับ ผมฆ่าได้ตัวหนึ่งครับสองตัวแล้วครับ ทีนี้ผมก็จะ แบบว่า คราฟไม้นะครับเพื่อสร้างบ้านครับ
บอกเอาแกะไปทำเตียง
แล้วผมก็จะเอาแกะนะครับ ไปทำเตียงด้วยนะครับโอ้เหมือนผมเจออะไรสักอย่างครับ เหมือนผมเจอหมู่บ้าน NPC นะครับ เดี๋ยวผมจะไปโดของมันนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมาก
นี่เอาสีดำมา
แล้วผมก็จะสีดำด้วยนะครับ ถ้าเวอร์ชัน 1.5.2 นะครับ มันสามารถ เอาขนแกะนะครับ สีไหนก็ได้ครับ มารวมกันมันจะเป็นเตียงนะครับ มันไม่เป็นสีนะครับ ผมจะไปหมู่บ้านนี้มาซื้อแล้วนะครับ
เอาสีเหลืองหรือย้อมสีได้ไม่ใช่เหรอ
ผมก็ลืมบอกนะครับ ดอกไม้สีเหลืองมันย้อมสีได้
ลองทำให้เขาดูดิ
นี่ครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่ครับ มันจะย้อมสีได้ครับ แล้วเอาไปใส่แกะได้นะครับ
บอกสิว่าไปหมู่บ้าน NPC เลย
ไปหมู่บ้านมาซีกันแล้วนะครับ โอ้โอ้โอ้สนุกจังเลย คราวนี้ผมจะโด้ของมันครับ ด้วยการ ทำอย่างนี้ครับแล้วผมจะไม่ปลูกให้ครับ เหมือนมันปลูกเอง ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ ผมจะโด้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมดนะครับ ว้าว สามารถเอาไว้แลกอะไรด้วยเนี่ย ผมจะเก็บข้าวให้หมดเลยครับ ซึ่งแลกถ้าแลกทองนี่ครับแท่งทองเราเอาไปคราฟชุดก่อนดีกว่ามาแลกกับ NPC นะครับ เพราะมันกากมาก
เข้าไปในห้องนี้ลองเข้าไปในห้องนี้
เดี๋ยวผมแบบว่าจะเข้าไปในหมู่บ้าน NPC ครับผมขี้เกียจครับผมจะขุดแม่งเลยครับ นี่ครับเป็นไงครับขี้เกียจของแท้เลยครับ ผมจะโดมันฝรั่งมันด้วยนะครับ
คราวนี้รวยเละจอง
คราวนี้ผมรวยเละแน่เลยครับ ดูสิครับ เยอะมากเลยนะครับผมนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ
สร้างบ้านก่อน
แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยสร้างคลิปใหม่ เร็วๆเขาปวดท้อง
เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว เดี๋ยวผมคลิปนี้ถ้าผมสร้างบ้านเสร็จแล้วผมก็จะ ปิดคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนสร้างก่อน
ขอร้องแค่นี้
เดี๋ยวก่อนแป๊บเดียว นี่แหละนี่แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมจะสร้างแค่นี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะใช้ไม้รวมมิตรเลยนะครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็หลังคานะครับ สร้างบ้านเล็กๆไปก่อนนะครับ โอ้ไม่พอนะครับ เราจะสร้างบ้านแบบว่า แค่นี้ไปก่อนนะครับ สร้างประตูก่อน ผมต้องขุดไม้ก่อนนะครับ
ไม่ออกไปขุดข้างนอกวะ
ส่วนหลังคาเนี่ยผมจะไม่ทำแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมทำผมขี้เกียจ
ทำเตียงนอน
เอาล่ะ ทำยังไงเนี่ย
อ๋อ
เดี๋ยวผมก็จะทำเตียงนอนด้วยนะครับนะ ผมจะโด้ไม้อย่าง NPC นะครับ
จ้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เจนไปหาทำเองดิเราในคลิปเราจะโด้อย่างเดียวไม่ได้ เพราะเราสอนเราไม่ได้เป็นการทำโด้ด้วย
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดแชร์กด subscribe
แล้ว โอ้ผมลืมไปนะครับ ฝากกดแชร์กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับ เอาเลย